ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 ของ นางสาวณิชชาภัทร โสชาลี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวณิชชาภัทร โสชาลี เกิดเมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2535 ปัจจุบันอายุ 30 ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านสวนหม่อน จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมัญจาศึกษา จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว การปฏิบัติหน้าที่สอน ครูณิชชาภัทรปฏิบัติหน้าที่สอนดังนี้ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สอนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สอนวิชาวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6 สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สอนกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมหนูน้อยรักการอ่าน กิจกรรมบ้านหนองหัวช้างพอเพียง และกิจกรรมภาษาไทยออนไลน์ รวมจำนวนชั่วโมงที่สอน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ครูณิชชาภัทรปฏิบัติหน้าที่และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายดังนี้ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หัวหน้างานการเงิน ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ครูเวรหน้าเสาธงประจำวันพุธ และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานตามเกณฑ์การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย 1. วินัยและการรักษาวินัย ครูณิชาภัทรปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายข้อบังคับและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการครู แสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียนเพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชาผู้ปกครองและบุคคลอื่น และมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ 2. คุณธรรม จริยธรรม ครูณิชาภัทรปฏิบัติตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด โดยเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชน 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ครูณิชาภัทรพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง โดยติดตามข่าวสารความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการเศรษฐกิจสังคม การเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ มีความรักความเมตตา ส่งเสริมสนับสนุน ให้บริการผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ไม่ปฏิบัติตนส่งผลเชิงลบต่อองค์กร ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูณิชาภัทรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ตลอดจนใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเองอย่างเหมาะสม 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ครูณิชาภัทรปฏิบัติการสอนเต็มเวลาเต็มความสามารถ มุ่งมั่นในการให้ความรู้และทักษะที่ถูกต้องกับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคและเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพของผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ครูณิชาภัทรมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนเพื่อดำรงไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ครูณิชาภัทรนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดมาจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะพึงประสงค์และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้เพื่ออำนวยความสะดวกและส่งเสริมการเรียนรู้ และมีวิธีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ครูณิชาภัทรจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิดและพัฒนาทักษะชีวิตผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง ครูณิชาภัทรมีการพัฒนาตนเอง โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองเป็นรายบุคคล และเข้าร่วมการประชุมอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 4. การทำงานเป็นทีม ครูณิชาภัทรมีการทำงานเป็นทีมโดยร่วมมือร่วมใจเพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา เข้าร่วมกิจกรรมที่เน้นการทำงานเป็นทีม โดยยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานและมติการประชุม ทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ส่งผลให้การปฏิบัติงานต่างๆ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ครูณิชาภัทรมีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป และงานบริหารบุคคล และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ครูณิชาภัทรใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างถูกต้องเหมาะสม โดยมีการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาตนเอง เช่น การสอนออนไลน์ การเข้ารับการอบรมออนไลน์ และการประชุมออนไลน์ ครู Nitchaphat Sochalee ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดมั่นในอุดมการณ์ มีจรรยาบรรณของความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ส่งเสริมสนับสนุน เอาใจใส่ให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการเรียนรู้ มีความรักความเมตตาและความปรารถนาดีต่อศิษย์เสมอมา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินการปฏิบัติงานในวันนี้ ครู Nitchaphat Sochalee ขอน้อมรับคำติชมเพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ